หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ขอเดชะ
ขอเดชะ
การบูชาพระพุทธเจ้า
การบูชาพระพุทธเจ้า
จงเป็นเหตุนำมา
จงเป็นเหตุนำมา
ซึ่งเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่
ซึ่งเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ขอเดชะ
ขอเดชะ
การบูชาพระธรรมเจ้า
การบูชาพระธรรมเจ้า
จงเป็นเหตุนำมา
จงเป็นเหตุนำมา
ซึ่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่
ซึ่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ขอเดชะ
ขอเดชะ
การบูชาพระสงฆ์เจ้า
การบูชาพระสงฆ์เจ้า
จงเป็นเหตุนำมา
จงเป็นเหตุนำมา
ซึ่งโภคทรัพย์อันยิ่งใหญ่
ซึ่งโภคทรัพย์อันยิ่งใหญ่
ติโลกนาถังอภิปูชยามะ
ติโลกนาถังอภิปูชยามะ
สิทธิชโย
สิทธิชโย
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
สิทธิสุโข
สิทธิสุโข
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ขอให้ข้าพเจ้าจงสำเร็จ
ขอให้ข้าพเจ้าจงสำเร็จ
ซึ่งชัยชนะลาภสุขโต
ซึ่งชัยชนะลาภสุขโต
มีความสุขตลอดไปเทอญ
มีความสุขตลอดไปเทอญ
สาธุ